จากวงการบอลไทยนะครับไปดูกันที่บอลต่างประเทศกันบ้างครับเมื่อคืนนี้กับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั้นเรอัลมาดริดนั้นก็เอาชนะโรม่าเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้ครับ เมื่อคืนนี้กับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ครับเรอัลมาดริดทีมแกร่งจากลาลิกาสเปนเล่นในซานติอาโกเบอร์นาบิวพบกับโรม่าจากกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับเกมแรกนั้นทีมราชันชุดขาวบุกไปเอาชนะมาได้ก่อน2-0 เกมนี้กลับมาเล่นในบ้านนั้นมาดริดก็ยังเล่นได้เหนือกว่าได้ 2 ประตูจากคริสเตียโนโรนัลโดนาที 64 ครับลูกนี้เป็นลูกที่ 40 ในฟุตบอลฤดูกาลนี้ของดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสอีกด้วยและปิดท้ายอีกหนึ่งลูกครับในช่วงครึ่งหลังเหมือนกันนะครับจากฮาเมสโรดริเกซนาที 68 จบเกมมาดริดชนะโรม่า2-0 ผลรวม 2 นัดมาดริดชนะด้วยสกอร์รวม 4-0 นะครับเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นทีมแรกของฤดูกาลนี้ ผลการแข่งขันอีกหนึ่งคู่ครับวอล์ฟบวกจากเยอรมันนั้นเปิดบ้านเอาชนะเกนจากเบลเยียมครับก็ถือว่าเอาชนะนั้น 1-0 ครับรวมผลสองนัดนั้นเข้ารอบประตูรวม 4-2 ครับ